สวัสดีครับ ตามหัวข้อคลิปนะครับ ทำเกษตรโดยไม่มีทุน ทำยังไงนะครับ พูดถึงโดยส่วนตัวผมนะครับ สิ่งที่ผมเคยเป็นมาเคยทำมานะครับ การทำโดยไม่มีทุนเนี่ยครับ หลายคนคิดว่า ทุนนะครับ มันคือเงินอย่างเดียวนะครับ คำว่าต้นทุนในการทำเกษตรเนี่ยหรือในการทำอาชีพหลายๆอย่างครับมันไม่ใช่เรื่องของเงินอย่างเดียวนะครับ มันเป็นเรื่องของความรู้นะครับ เป็นเรื่องของสังคมนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของเงินด้วยนะครับ สามสิ่งนี้นะครับที่มันต้องมีนะครับประกอบกันนะครับ ถามว่าไม่มีเงินเนี่ยทำเกษตรได้ไหม ตัวผมเองเนี่ยทำเกษตรมานะครับ ไม่ได้ลงทุนอะไรเริ่มต้นไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายนะครับ มีแค่ กะเพราซองหนึ่งนะครับโหระพาซองหนึ่ง นะครับ แล้วก็แมงลักอีกซองหนึ่งนะครับซองละ10 บาทนะครับ จากซองละ10 บาทเนี่ย เราทำได้เป็นซองละพันเลยนะครับ กว่าจะจบฤดูกาลมันนะครับ ถามว่าอะไรที่มันทำให้เราได้จาก10 บาทเนี่ย มันได้เป็นพันซองละพัน สิ่งนั้นต้นทุนนั่นแหละคือความรู้นะครับ แน่นอนครับแรกๆที่เราลงมือทำไปเนี่ย มันต้องมีแน่นอนครับโดยเฉพาะในพื้นที่ของผมนะพูดถึงโดยตัวของผมเนี่ย พื้นที่ที่ผมทำอยู่เนี่ยคือมันจะเป็นอุดรนะครับ จังหวัดอุดรนะครับ มันจะเป็นพื้นที่ ที่ก็ทำเฉพาะนาปีนะครับ พอเสร็จจากนาปีมันก็จะเหลือแค่ตอซังนะครับ แล้วพื้นที่มันเป็นดินทรายนะครับ มันทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ น้ำก็ไม่มีนะครับ ไม่ได้อยู่ในเขตชลประทานนะครับ เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นทำใหม่ๆนะครับ กับคำว่าต้นทุนทางสังคมนะครับ คุณเจอแน่ครับ คำว่าบ้านะครับ คนดีๆนะครับ เอาที่มาขุดสระนะครับ ขุดสระมาปลูกไผ่อย่างเงี้ยนะครับ คือทำไม่เหมือนชาวบ้านเขาทำแตกต่างเขาเขาก็ต้องมองอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ มันเป็นธรรมดานะครับของ คำว่าทุนทางสังคมนะครับ คำติฉินนินทานี่มากมายมหาศาลนะไม่รู้ใครเป็นใครนะครับ แต่สุดท้ายนะครับพอมันผ่านไปสักระยะเวลาหนึ่งนะครับ มันมีผลผลิตออกมาแล้วนะครับ มีผลงานให้เขาเห็นให้คนรอบข้างเขาเห็นมีผลผลิตออกมาแล้วนะครับ คนรอบข้างเขาเริ่มเข้าใจนะครับไอ้คำว่าต้นทุนทางสังคมเนี่ยมันจะเริ่มเข้ามานะครับ พอเขาเห็นว่าเราทำจริงๆจังๆมันได้จริงๆได้ผลผลิตจริงๆเนี่ยเขาก็จะ เข้ามาดูครับเขาอยากจะรู้ว่าเราทำอะไรเขาก็จะเข้ามาดูแล้วเขาก็จะบอกว่านะครับแต่ละคนเขาก็จะบอกว่า เนี่ยบ้านฉันก็มีต้นอันนั้นนะมีต้นอันนี้นะมีพันธุ์อันนั้นนะมีพันธุ์อันนี้นะบ้านฉันมีพริกพันธุ์นั้นไปเก็บเอาสิไปเอาเม็ดมาเพาะสินะครับบ้านฉันมีต้นอันนี้ไปตอนกิ่งเอาสิเอาบ้านฉันก็มีต้นอันนั้นไปอยากได้ก็ไปตัดเอามาทาบเอาเลยก็ได้ อันนี้คือเรื่องของทุนทางสังคมนะครับ ขอแค่ทำให้มันจริงๆจังๆนะครับ ให้มันเป็นจริงเป็นจังแล้วให้มันมีผลผลิตขึ้นมาเป็นผลงานให้คนรอบข้างเขาได้เห็นนะครับ ทุนทางสังคมมันจะเข้ามาเองนะครับแม้มันจะไม่ใช่เรื่องของ แรงเรื่องของกำลังหรือเรื่องของเงินตราที่เขาจะให้เราเข้ามาเนี่ย แต่นั่นเรียกว่าทุนทางสังคมนะครับ อันนั้นเราได้ในส่วนนั้นนะครับ คำว่าทุนทางสังคมนะครับ และถ้าสินค้าคุณดี ของคุณมันดีจริงๆเนี่ย เขาก็โฆษณาให้คุณอยู่แล้วนะครับอันนั้นเขาเรียกว่าทุนทางสังคมนะครับ แล้วคราวนี้วิธีเริ่มต้นทำจริงๆเนี่ย ทำยังไงนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีทุนแบบผมเนี่ย เราก็เริ่มทำจากขั้นตอนแรกคือปลูกให้มัน ติดซะก่อนนะครับปลูกให้มันได้ให้มันโตซะก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ พอมันโตเสร็จปุ๊บให้มันมีผลผลิตให้มันออกผลผลิตมาสินะครับ ทำในฤดูเนี่ยนะครับ ให้มันออกผลผลิตมาสิ ถ้ามันออกผลผลิตมาได้แล้วขั้นตอนต่อไปคือ ทำนอกฤดูนะครับ ทำให้มันออกนอกฤดูดูซิมันจะทำได้ไหมนะครับ อันนั้นคือขั้นตอนต่อไปนะครับ เพราะว่าการทำผลผลิตในฤดูเนี่ย มันค่อนข้างจะทำง่ายอยู่นะครับ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าพืชผักระยะสั้นพืชผักระยะยาวหรือผลไม้นะครับพืชยืนต้น ในผลผลิตเนี่ยในฤดูกาลของมันเนี่ยมันจะทำง่ายนะครับมันไม่เหมือนกับช่วงที่ทำนอกฤดูนะครับ เพราะช่วงที่ทำนอกฤดูเนี่ย มันจะทำยากนะครับแต่มันจะได้ราคาที่แพงกว่านะครับคุ้มค่ากว่านะครับ และช่วงที่มันออกตามฤดูกาลเนี่ย มันจะใช้คำว่าดีใจก็ไม่ได้นะครับเพราะว่า ตามฤดูกาลเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอาผลผลิตตัวนั้นออกสู่ตลาดได้โดยที่ให้มันมีผลตอบแทนที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับเพราะว่า ชาวบ้านเขาก็ปลูกกันนะครับ คนละต้น2ต้น3ต้นคนละซอง2ซองเนี่ยเขาก็ปลูกกันอยู่แล้วนะครับตามฤดูกาลนะครับ มันก็เลยทำให้ผลผลิตมันออกสู่ตลาดได้ยากนะครับแล้วราคามันก็ต่ำนะครับการจะไปรู้สึกว่ามันดีใจกับ ส่วนที่เราทำในฤดูกาลเนี่ย มันก็ยังไม่เท่ากับการทำ นอกฤดูนะครับ มันให้ผลผลิตตอบแทนที่คุ้มค่ากว่านะครับ แต่มันก็ทำยากกว่านะครับ ก็ลองทำตามขั้นตอนนะครับ สองต่อไปนะครับ เมื่อเราทำ นอกฤดูได้แล้วนะครับ ให้ทำการขยายพันธุ์นะครับ ลองขยายพันธุ์ดูซิไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพาะเมล็ดตอนกิ่งชำกิ่ง นะ <coughs> ครับ เพื่อที่จะลงในสวนนะครับ เพิ่มผลผลิตในสวนนะครับทำจากน้อยไปหามากนะครับ แล้วลองเพิ่มดูเพิ่มทีละเล็กทีละหน่อยทีละน้อยนะครับ เมื่อคุณสามารถขยายพันธุ์เองได้แล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่ ใช้แค่ในสวนนะครับ ไอการขยายพันธุ์เนี่ยมันยังเอาพันธุ์พืชเนี่ยไปขายต่อได้อีกนะครับ อันนั้นมันเป็นรายได้อีกส่วนหนึ่งนะครับ จะได้มากได้น้อย มันอยู่ที่เรานะครับ มันอยู่ที่เรา มันอยู่ที่คนรู้จักเราหรือไม่นะครับ เราจะโฆษณายังไงนะครับ ในการทำนะครับ อันนั้นนะครับคือ การทำเกษตรโดยที่ไม่มีทุนนะครับ บางครั้ง การเริ่มต้นใหม่ๆนะครับ เราทุกคนต้องโดนเหมือนกันหมดนะครับ ถ้าทำอะไรที่แตกต่างจากคนอื่นแล้วนะครับ คนรอบข้างเขาจะมองว่าบ้านะครับ มันเป็นเรื่องปกติของสังคมนะครับ เพราะเราไม่คิดเหมือนคนอื่นนะครับ เราทำไม่เหมือนคนอื่นนะครับ อย่าไปว่าเขานะครับ อันนี้มันโดนกันทุกคนนะครับ ไม่ว่า มือใหม่ มือเก่า หรือคุณจะเก๋าแค่ไหน คุณต้องผ่านคำครหานินทาพวกนี้มาแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น ใจเย็นนะครับ ถ้าคุณจริงจังกับมันนะครับ แล้วมันให้ผลผลิต วันนั้นแหละครับ ที่คนเขาจะยอมรับว่าคุณทำมันจริงๆจังๆนะครับ แล้วเขาจะเข้ามาช่วยเหลือคุณเองนะครับ เพราะบางทีการไปเรียกร้องหรือไปร้องขออะไร จากใครนะครับ ในช่วงแรกๆเนี่ย มันจะเป็นเรื่องยากมากนะครับ ในเรื่องของสังคมนะครับ แต่พอเขาเห็น เดี๋ยวเขาก็เอามาให้เราเองครับ บางคนเนี่ย จัดมาให้เลยครับ ส่งมาทางไปรษณีย์มาให้เลยนะครับ สายพันธุ์นะครับ อันนั้นก็ขอขอบคุณสำหรับหลายๆคนนะครับ ที่ส่งสายพันธุ์มาให้นะครับ ทางไปรษณีย์นะครับ เพราะว่าเขาเห็นเราทำกันจริงๆจังๆนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยู่ใกล้ตัวนะครับ กับญาติมิตรนะครับ กับเพื่อนฝูงนะครับ หลายๆคนนะครับ ที่ให้มานะครับ ก็พยายามรักษาสายพันธุ์ของเขาไว้ด้วยนะครับ อันนั้นคือน้ำใจทางสังคมนะครับ โอเคครับ ก็สรุปง่ายๆนะครับ มันก็มีเรื่องของ ความรู้นะครับ เป็นเรื่องของสังคมนะครับสำหรับใครที่ไม่มีทุนเลยนะครับ แล้วก็ พยายามอย่าท้อนะครับ ใหม่ๆเนี่ย มันไม่มีใครมีความรู้จริงๆนะครับ ต่อให้คุณดู YouTube เป็นร้อยคลิปพันคลิป มันก็ไม่เท่ากับคุณมาลงมือทำเองนะครับ เพราะคุณจะได้ค่าประสบการณ์ตรง ถ้ามันไม่เกิดปัญหาเราไม่รู้หรอกครับว่ามันจะต้องแก้ยังไงนะครับ ทุกอย่างมันต้องมีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ